ปัจจุบัน Universal Design เป็นคำที่พบกันบ่อยในแวดวงการออกแบบสิ่งแวดล้อม สถานที่และสิ่งของต่างๆ รวมถึงในกลุ่มคนที่ทำงานด้านผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาสที่มีข้อจำกัดในการเข้าถึงสิ่งแวดล้อม สถานที่และสิ่งของเครื่องใช้ทั่วไปในสังคม ไม่ต่างไปจากการให้บริการสาธารณะที่หลายแห่งเริ่มให้ความสำคัญและออกแบบสภาพแวดล้อมในการให้บริการแบบ Universal Design เพิ่มมากขึ้น เพื่อให้ผู้ใช้บริการสะดวกเข้าถึงงานบริการต่างๆได้อย่างปลอดภัย เช่นเดียวกันกับที่นี่ค่ะ สถานีรถไฟกรุงเทพเปิดใช้งานครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2459 ปีนี้ก็ครบ 104 ปีแล้วนะคะ พื้นที่กว่า 120 ไร่ ทำให้สถานีรถไฟกรุงเทพในปัจจุบันยังเป็นสถานีที่มีความกว้างและใหญ่ที่สุดของประเทศค่ะ ถึงแม้ว่าตัวอาคารจะถูกใช้งานมาแล้วกว่า 100 ปี แต่ก็ยังได้รับการปรับปรุงและก็พัฒนาพื้นที่ให้ทันสมัยสอดรับกับงานบริการต่างๆ ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขยายชานชาลา การเพิ่มชานชาลา การเพิ่มหลังคาภายในชานชาลา รวมทั้งการปรับปรุงช่องจำหน่ายตั๋วโดยสาร สถานที่ให้บริการต่างๆ และที่สำคัญคือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อคนทุกกลุ่มให้ใช้งานได้อย่างเท่าเทียมกันค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ Universal Design ในแบบของการรถไฟที่มีให้บริการประชาชนผู้มาใช้บริการด้วยหลักแนวคิดทางการออกแบบ 7 อย่าง หลักแนวคิดที่ 1 ความเสมอภาคในการใช้งาน แนวคิดนี้เป็นจุดเริ่มต้นหลักนะคะในการออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อให้บริการภายในสถานี ให้ผู้ใช้บริการสามารถที่จะเข้าถึงงานบริการได้อย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นทางเดินภายในสถานี จะต้องมีความกว้างไม่ต่ำกว่า 90 เซนติเมตร และต้องมีทางลาดสำหรับรถเข็น มีไฟส่องสว่างสำหรับผู้พิการทางสายตา หรือผู้ชราค่ะ นี่คือทางลาดสำหรับรถเข็นค่ะ บริเวณด้านหน้าของสถานีรถไฟกรุงเทพ ตรงข้ามกับคลองผดุงกรุงเกษมนะคะ ถูกออกแบบให้มีราวจับที่แข็งแรง มีสัญลักษณ์บอกอย่างชัดเจนนะคะ ตรงนี้สามารถที่จะใช้งานร่วมกันได้ ทั้งผู้สูงอายุ ผู้พิการที่ใช้รถเข็น และบุคคลทั่วไปที่ใช้กระเป๋าเดินทางลากเข้าออกภายในสถานีค่ะ หลักแนวคิดที่ 2 ความยืดหยุ่นในการใช้งาน หลักแนวคิดนี้หมายถึงสิ่งอำนวยความสะดวกที่สามารถยืดหยุ่นในการให้บริการได้ เช่นการออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่คนที่ถนัดซ้ายและถนัดขวาสามารถใช้งานร่วมกันได้ หรือการออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกที่สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ตามความสูงของผู้ใช้งานค่ะ จุดนี้นะคะเป็นจุดประชาสัมพันธ์ของสถานีรถไฟกรุงเทพค่ะ จะสังเกตได้อย่างชัดเจนนะคะ เมื่อเข้าสู่ภายในตัวอาคารสถานี เพราะว่าจะมีป้ายขนาดใหญ่ในการบอกจุดตำแหน่งที่ตั้งของจุดประชาสัมพันธ์ค่ะ เมื่อมาถึงบริเวณเคาน์เตอร์หน้าประชาสัมพันธ์นะคะ เราจะสังเกตได้ว่าเคาน์เตอร์จะมีอยู่ 2 ลักษณะด้วยกันคือแบบสูงแล้วก็แบบต่ำนะคะ แบบต่ำจะมีพื้นที่บริเวณด้านล่าง เพื่อคอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ใช้รถเข็นในการเข้ามาติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะ ซึ่งการออกแบบในลักษณะนี้ไม่เพียงแต่อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ใช้รถเข็นเพียงเท่านั้นนะคะ แต่หมายรวมถึงผู้สูงอายุและก็เด็กเล็กด้วยค่ะ หลักแนวคิดที่ 3 เรียบง่ายใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย หลักแนวคิดนี้จะเน้นความเรียบง่ายในการออกแบบ แต่สามารถอำนวยความสะดวกให้กับผู้มารับบริการได้สูงสุด เช่นการมีภาพหรือคำอธิบายที่เรียบง่ายสำหรับคนทุกประเภท ไม่ว่าจะมีความรู้ในระดับไหน อ่านหนังสือออกหรือไม่ อ่านภาษาต่างประเทศได้หรือเปล่า หรืออาจใช้รูปภาพเป็นสัญลักษณ์สากล สื่อสารให้เข้าใจได้ง่าย เป็นต้นค่ะ ด้วยตัวอาคารของสถานีรถไฟกรุงเทพที่มีขนาดใหญ่และกว้างมาก แต่ห้องสุขากลับมีเพียงจุดเดียวคือบริเวณนี้นะคะ การออกแบบป้ายสัญลักษณ์ของห้องสุขาและทางลาดเข้าสู่ห้องสุขาจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเด่นชัดเป็นพิเศษค่ะ เพื่อที่จะได้ให้ผู้ใช้บริการมองเห็นได้อย่างชัดเจน หลักแนวคิดที่ 4 มีข้อมูลที่เพียงพอสำหรับการใช้งาน หลักแนวคิดนี้เน้นในเรื่องของการสื่อสารที่ทำให้ผู้ใช้บริการสามารถใช้งานสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่มีให้ได้ง่ายมากขึ้น อาจจะด้วยการติดป้ายบ่งชี้หรือสัญลักษณ์เพื่อสื่อสารกับผู้ใช้งานทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้มีปัญหาทางด้านการอ่าน เมื่อมองเห็นป้ายสัญลักษณ์ก็สามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายในทันทีค่ะ ในสมัยก่อนการเดินทางด้วยรถไฟอาจมีข้อจำกัดหลายๆ อย่างสำหรับคนหลายกลุ่ม แต่ในปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆที่เพิ่มมากขึ้น การแข่งขันที่สูงขึ้น จึงทำให้การพัฒนางานบริการของการรถไฟเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะรถ 115 คันชุดใหม่นี้ ที่ใครๆหลายคนก็ต่างพูดถึงสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีมากมายค่ะ ใครที่ได้มีโอกาสเดินทางไปกับรถชุดนี้นะคะ ล้วนแต่ประทับใจไม่มีวันลืมเลือนเลยค่ะ
ครับเราสามารถเอาลงได้แล้วก็เอาวีลแชร์ขึ้นมาตั้งได้ จะมีสาย belt นะครับ ซึ่งเป็นตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกวีลแชร์นะครับ เวลารถเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่หลุดไม่ ตกหล่นนะครับ เวลาเหมือนสาย belt ปกติเลยครับ เหมือนสาย belt รถยนต์นะ แล้วก็ทำการล็อกเหมือนเดิม พอเสร็จ พอเอา belt ลงก็เราก็เก็บเหมือนเดิมครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น วีลแชร์สำหรับตู้นะครับสำหรับผู้โดยสารที่ไม่มีวีลแชร์มานะครับ หรือผู้โดยสารที่สูงอายุนะครับ เราก็สามารถใช้วีลแชร์ตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ เราก็มีบริการให้ผู้โดยสารเหมือนกันนะครับ
บนขบวนรถชุดใหม่นี้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆทุกจุดจะมีป้ายและข้อความกำกับเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆไว้อย่างชัดเจนทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และอักษรเบรลสำหรับผู้มีปัญหาทางด้านสายตาค่ะ หลักแนวคิดที่ 5 มีความทนทานต่อการใช้งานที่ผิดพลาด ความทนทานต่อการใช้งานที่ผิดพลาดในที่นี้ คือการออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกให้มีระบบป้องกันอันตราย หากผิดพลาดขณะกำลังใช้งานสิ่งนั้นอยู่ ซึ่งวัสดุหรืออุปกรณ์นั้นก็ต้องไม่เสียหายได้ง่ายด้วยเช่นกันนะคะ เช่น การออกแบบราวจับหรือราวพยุงตัวภายในห้องสุขาบนขบวนรถสำหรับผู้สูงอายุที่การทรงตัวอาจจะไม่ดีเวลาลุกหรือเวลาหมุนตัวก็อาจจะมีอาการเซหรือล้มได้ การออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องสุขาประเภทมือจับกันลื่นเพื่อพยุงตัวเวลาจะลุกขึ้นหรือหมุนตัวนั้นจึงมีความจำเป็นเป็นอย่างมากค่ะ เพราะขณะที่รถไฟวิ่งอุบัติเหตุนอกเหนือจากการลื่นล้มก็คือความเสี่ยงด้านการทรงตัวนี่แหละค่ะที่สำคัญ หลักแนวคิดที่ 6 สามารถทุ่นแรงได้ การออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกที่สามารถทุ่นแรงให้เจ้าหน้าที่และผู้ใช้บริการนั้น จึงเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆในการบริการของงานบริการของรถไฟขบวนใหม่นี้ ทั้งระบบประตูอัตโนมัติ ระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆบนขบวนรถ และที่สำคัญคือระบบลิฟต์ยกขึ้นลงบริเวณประตูตู้โดยสารสำหรับรถขบวนนี้นะคะ จะมี 1 ตู้ค่ะที่ให้บริการกับผู้ที่ใช้รถเข็นหรือว่าผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งคุณสมบัติพิเศษคือการมีลิฟต์นะคะ บริเวณสองข้างของทางขึ้นลงค่ะ ลิฟต์นี้นะคะสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลกรัม และในการขึ้นลง 1 ครั้งใช้เวลาอยู่ที่ 5 นาทีค่ะหลักแนวคิดที่ 7 มีขนาดและสถานที่ที่เหมาะสม หลักแนวคิดสุดท้ายนี้จะเน้นในเรื่องของการออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกของคนทั้งมวล ในพื้นที่ที่มีขนาดที่เหมาะสมสำหรับผู้ใช้งานทุกกลุ่ม ทุกคน โดยไม่มีการติดขัด ซึ่งในขณะเดียวกันพื้นที่ที่เหมาะสมที่ว่านี้ก็ต้องไม่มีสิ่งกีดขวางในการเคลื่อนไหวร่างกายด้วยนะคะ เช่นบริเวณทางเดินในขบวนรถจะมีพื้นที่กว้างกว่ารถรุ่นก่อนๆ เพื่อรองรับผู้สูงอายุที่ต้องใช้พื้นที่ในการเดินไปมาที่มากพอ รวมทั้งรองรับความกว้างของรถเข็นที่สามารถเข็นผ่านไปมาได้อย่างสะดวกสบายค่ะ พื้นที่ในห้องสุขาก็เช่นกันค่ะ ที่ต้องคำนึงถึงการออกแบบสำหรับกลุ่มคนทุกกลุ่มนะคะ โดยเฉพาะคนที่ใช้รถเข็นค่ะ ที่จะต้องสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ 360 องศาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหลักแนวคิดการออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกแบบ Universal Design ของการรถไฟไทย ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะคะ ซึ่ง Universal Design ก็คือการออกแบบสิ่งแวดล้อมสถานที่และสิ่งของต่างๆ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถใช้งานร่วมกันได้อย่างเท่าเทียมกัน เราสามารถนำหลักการเหล่านี้มาปรับใช้ในงานของเราได้โดยไม่มีข้อจำกัดเลยนะคะรู้แบบนี้แล้วผู้ใช้บริการก็สบายใจ สะดวกสบาย ส่วนผู้ให้บริการก็มั่นใจในการให้บริการที่มีประสิทธิภาพ และเชื่อแน่นอนค่ะว่าการพัฒนางานบริการเหล่านี้จะไม่มีที่สิ้นสุด เพราะเราคือการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ